สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม slime isekai memories กันอีกแล้วนะครับผม
鍛錬でもしに行くか？
แหม หลังจากคลิปที่ผมปล่อยไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีแปลกๆนะครับผมเพราะผมไปดู
これは
tier list มาก็
リムル様。
ตัวละครที่ผมเปิดได้นี่ก็ไม่ได้แย่เลยนะ คือดีเลยแหละครับท่านผู้ชม แล้วผมรู้สึกแบบโอ้ my god ตัวเองนี่เป็นคนที่โชคดีที่สุดในจักรวาลเลยหรือเปล่านะ ไม่รู้เลยนะ <laughs> แต่ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เนี่ยดวงของผมแม่งขึ้นเว้ยดวงขึ้นมากช่วงนี้นะฮะ เอาจริงๆแทบทุกเกมแล้วช่วงนี้เล่นแล้วเปิดกาชาได้ทุกเกมเลย ก็นะ งานเพื่อให้เป็นความต่อเนื่อง เราก็จะมาเปิดกับเกมนี้กันต่ออีกนะครับผม ซึ่งผมมีเพชรจำนวนอยู่ที่ 1,200 เพชร ซึ่งเยอะมากๆเลยนะจำนวนเพชรนี้ เดี๋ยวผมสามารถไปพาไปเพิ่มได้เหลือๆเลยนะครับผมหลังจากนี้นะฮะ ชิวๆสบายๆนะฮะ ซึ่งตู้ที่เราจะเปิดกันเนี่ยเป็นตู้ของตัวละคร เป็นตัวละครใหม่นะครับผม อยู่ไหนวะ
誰一人。
นี่นะครับผม
あとはお任せください。
เดียโบนะฮะ เป็นตู้ตัวละครของเดียโบกับชิออนตัวใหม่นะครับผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าเดียโบเก่งมาก เพราะว่า skill ของเขานะครับผม เพิ่ม Attack 3 ขั้นและลด Defense ศัตรู1ขั้นนะครับผมทั้งหมดในสนามเลยนะ ซึ่งโกงมาก
望むままに。
秘書とは
แต่ก่อนที่เราจะเปิดเดียโบเนี่ยเราขอเปิดรอบฟรีก่อนนะครับผมฟรีประจำวันนะ
どんな
และก็แน่นอนนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้คนอื่นนะ
平和だね。
ผมบอกเลยนะว่าแอนิเมชันตอนนิ้วรุดเลยเหมือนเนี่ยมันสามารถบอกได้เลยว่าคุณจะได้5ดาวหรือไม่ได้นะครับผมไม่ได้นะครับผมซึ่งนะ
告
การที่ผมไม่เห็นเนี่ยก็คือการที่ผมไม่รู้เลยเลยนะฮะ
高密度のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。
ดังนั้น ก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะ
このオーラは。
สิ่งที่ผมรู้ได้อย่างเดียวก็คือออร่าของคนที่ผมจะเจอ อ่ะอย่างนี้คือเกลือโอเค คือผมรู้ได้อย่างเดียวก็คือออร่านะครับผม
あとはお任せ。
และผมมีตัวการันตีใช่ไหม ตัวการันตีนะครับผม ตู้นี้เนี่ยผมอยากได้ใครเอ่ยเอาจริงๆใครก็ได้นะเอาจริงๆคือแบบได้ทุกคนเลยอ่ะ เอาใครดีอีกฟีดไหม เอาจริงๆชิสุก็ได้นะฮะ แต่มิลิมน้ำเหรอมิลิมน้ำไม่เก่งไม่เก่งจำได้ว่าไม่เก่ง แต่ออกอะไรออกมาออก ถ้าจะออกเราขอไอเดีย อ่ะเอามิลิมดินเออใช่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  นี่ต้องมิลิมดินไม่เอามิลิมน้ำถูกต้องถูกต้อง เอ้ยหรือนี่มิลิมดินวะ <laughs> เฮ้ยมิลิมน้ำดิเออ แปลกเว้ย แล้วมันไม่มีมิลิมเขียนตรงเนี้ย อ๋อ มีโอกาสที่จะได้5ดาวหลังตู้ด้วยเหรอโอเคไป งงเลยไม่ลืมหลังตู้
平和だね。
ไปข้ามเลย
高密度のエネルギーを検出しました。
การันตีแน่นอนนะฮะ
測定不能のエネルギーを検出しました。
急がないとヤバそうだ。
ก็ชิวๆนะครับผมไม่ต้องเครียดนะฮะ
このオーラはな
ขอตัวอะไรดีอะ
おいおい、これって
เอาใครดี
やばいんじゃないか。
ตอนนี้ได้หมดทุกตัวเลยนะตอนเนี้ย
スライムさんも日本から来たの？そっか。会えて嬉しいよ。
ชิสุใช่ไหม
速攻で決める。
ชิสุเซนเซใช่ไหม เฮ้ย
これで終わらせる。
เอาว่ะ
ヒートスラッシャー。なめないで。まだ戦える。
เอาเว้ยชิสุนะครับผม ดีงามดีงามดีงาม อ่ะ เอาเก็บค้างอีกแล้วครับท่าน โอเค มา เมนคอร์สของเรา
あとはお任せください。
เดียโบร ผมหวังว่าเขาจะเอาให้ผมนะครับผม งั้นเราไปเริ่มกันเปิดกระจายตู้เดียโบรเลยนะ ไป
平和だね。
ไม่ต้องลุ้นเอ้ยแต่ลุ้นได้ลุ้นได้ นะเพราะผมไม่รู้นะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี
高密度のエネルギーを検出しました。
ดีเปล่าวะเนี่ย
急がないとヤバそうだ。
<laughs> ดีเปล่าวะเนี่ย
このオーラはなおいおい、これって。
โอ้ย โอ้โหทองเฉย โอเค มันโอเคที่ไหนเรามันไม่โอเคเว้ย แต่ก็เกลือนะ โอ้โห ได้เด็กๆนักเรียนกับดอสเต็มเลย โอ้โห สีดาวสลาเมนเดอร์ ตรงนี้เป็นสลาเมนเดอร์ที่อีฟิกเสกมานะครับผม
あとはお任せください。
โอเค มาตีแรกเกลือไป เอ้ย นี่มันมือตกแล้วเหรอช่วงเนี้ย ช่วงนี้มือยังไม่ตกสิ มันต้องขึ้นต่อช่วงเนี้ย
平和だね。
ผมเชื่อว่ายังมีต้องมีของดี
高密度のエネルギーを検出しました。
ดีป่าวะเนี่ย
急がないとヤバそうだ。このオーラはな
ออร่านี่มัน
おいおい、これって。
โอ้โหทองอีกแล้วครับท่าน อ๋อเช็ด เอาแล้วเหรอ มือตกแล้วเหรอเนี่ย นี่คือช่วงที่กูมือตกใช่ไหม เฮ้อ ดีออน เอาแล้วไงยังไงดีเนี่ย เพราะยังไงมันก็เกลือแน่ๆอะเนี่ย มิลิมสีดาวโอเค ไม่ไหวแล้วเพชร
あとはお任せください。
ชิด ขอดีๆสักตัวหนึ่งได้ไหม นะ จะเกลือเท่าคิริไม่ได้เว้ย
平和だね。お
高密度のエネルギーを検出しました。
ได้ปะวะ
急がないとヤバそうだ。
ทำไมรู้สึกเหมือนมีความเหมือนเดิม
このオーラは。なおいおい、これって。
โอ้โห ชูน้ำสีดาว โอ้ชิบหายแล้วไง เอาว่ะมือตกแล้วว่ะสกายดากอน แย่แล้วแย่แล้วมือตกมือตก
あとはお任せください。
มือผมตกแล้วมอติสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
平和だね。
高密度のエネルギーを検出しました。
ทำไมมันรู้สึกเหมือนเดิมทุกมอติแล้ววะ
急がないとヤバそうだ。このオーラは。なおいおい、これって。
ไอโอ้โห ชีดเรียบร้อยมือตกแล้ว เฮ้ยม่วง อ่ะเมื่อกี้มีตัวหนังสือสีม่วงไม่ใช่เหรอ โอ้สวย สวยจริงนะฮะอันนี้ ไคจิน
あとはお任せください。
เรียบร้อย
誰一人。
เกลือแดก อ้าว เปิดตัวไป
平和だね。
โอ้โห เกลือแตกสิครับรออะไรพี่น้อง
あとはお任せください。
เอาผมมีตั๋วด้วยเหรอ
あとはお任せください。
อ๋อมีตั๋วด้วย เปิดตั๋วไปนะฮะ
平和だね。
ก็น่าจะไม่ได้หรอก ใช่ ได้ยากได้ยาก
あとはお任せください。
ได้ยาก คลิปนี้เกลือเนี่ย โอ้โห 1,200 เพชรผม ชีต เพชรสุดแสนจะหายาก หายไปแล้ว โฮลี่ชิต ทำไมผมต้องเกลือด้วยวะเนี่ย โอเค โอเค เกลือก็คือเกลือนะครับผม โทษอะไรไม่ได้นะฮะ ที่ได้ก็คือชิสุที่ผมเปิดจากตัวการันตีมา
能力を開示します。
ชิสุเก่งไหมเนี่ย นั่นสิ เป็นตัวละครธาตุไฟนะฮะ ยากว่ะ ตอนนี้ไม่ยากว่ะ ทำใจยากอย่างเลยอะตอนนี้แม่งเกลือ
性能が向上しました。スキルを強化しました。
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมก็ไปฟาร์มเพชรเพิ่มแล้วมาเปิดกับเกมนี้ต่อนะฮะ เดียโบไม่ออกก็ช่างมันแล้วกันนะครับผม เฮ้ย งั้นก็แบบว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ